สวัสดีนะครับ
อะไรนะน่าจะโดนแบน
วันนี้เราจะมาเป็นผตน
ไปเอาของด้วยวันนี้
ให้ แฟบห้าร้อย ทำการยิงต่อที่หมาย
รถมันกำลังข้ามไปแป๊บนึงนะผมว่าน่าจะไป ตามรถมันก่อน
แล้วตอนนี้เราบินโดรนนะ บินโดรนดูข้าศึก
โอ้ผมเจอแถบมันหรือเปล่าเนี่ย
เราเจอที่หมายทางทหารแล้วเราก็จะทำการ mark
ไหนอ๋อ มาแคบมาแคบเอาแคบดีกว่าจ้าคุ้มกว่า
ผม mark ไว้แล้วเต็มเลยพวกมันน่ะจัดการเลยจ่า
เป๊ะโอเค ยิงแล้วนะ
จัดไปจ้า
แฟบห้าร้อยยิงไปแล้วครับ
สวยจ้าสวย
เป้าหมายถูกทำลาย
จะให้มอตามอต้าเขาเอ่อซ้ายนิดนึง
เราทำการแทรกซึมไปด้านหลังข้าศึก
มอต้าสายนิดนึงใช่ปะ
เดี๋ยวผม mark ให้นะ
ต้าเขาลงตรงไหนอ๋อมาให้ผมหน่อยมาแค่นี้หน่อย
เราเป็นผตนให้กับมอต้ากับแฟบห้าร้อยนะครับตอนนี้
ให้ออกซ้ายนิดนึง มันกำลังตั้งปืนกงปืนกลเต็มไปหมดเลยข้างบนข้างบนบ้านหลังคา
บอก เขาน่าจะยังไม่มีใครยิงไปอ่ะ
สวยสวยได้อยู่ เออ
ผตน
ทำการตรวจการนะครับ
การดูผมหน่อยครับ
จัดมา
ยิงไปแล้ว
สวย สุดยอดหายหมดหลังคา แจ๋ว
หายหมดหลังคา
ที่มันสร้างไว้พังหมดเลย แจ๋ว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 ครับ ตายไปสองอ่ะมันอ่ะ